การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนตชด.บ้านบ้องตี้ล่าง จำนวนนักเรียนทั้งหมด ยี่สิบห้า คน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ทางกระทรวงศึกษาธิการจึงมีนโยบายให้เขตพื้นที่การศึกษาทุกแห่งประสานงานกับโรงเรียนในสังกัด เพื่อให้โรงเรียนทำการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับบริบทในพื้นที่ จากการประชุมวางแผนของท่านผู้อำนวยการ และบุคลากรครูโรงเรียนตชด.บ้านบ้องตี้ล่าง จึงให้บุคลากรทุกท่านสำรวจความพร้อมในการเรียนของนักเรียนทุกคน ทั้งอุปกรณ์การเรียน และสิ่งอำนวยความสะดวกในการเรียน จึงทำให้พบปัญหาและอุปสรรค คือนักเรียนขาดความพร้อมทางด้านเทคโนโลยีเพราะนักเรียนไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตและไฟฟ้า นักเรียนมีบ้านที่อยู่ไกล จึงทำให้การเดินทางเป็นอุปสรรคในการติดตามการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนตชด.บ้านบ้องตี้ล่าง จึงเลือกรูปแบบการสอนที่เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน ได้แก่ รูปแบบ on hand คือผู้ผู้สอนเดินทางไปแจกเอกสารใบงานให้กับนักเรียนที่บ้าน โรงเรียนตชด.บ้านบ้องตี้ล่าง มีนักเรียนส่วนใหญ่เป็นนักเรียนกลุ่มชาติพันธุ์ ทำให้พบปัญหาสำคัญที่เกิดขึ้น คือนักเรียนขาดความรู้และทักษะการอ่านออกเสียงสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษ แต่จะใช้วิธีการจำคำศัพท์เป็นคำๆ แล้วเขียนคำอ่านเป็นภาษาไทยกำกับไว้ ทำให้ไม่สามารถอ่านออกเสียงคำศัพท์ที่แตกต่างจากบทเรียนที่สอนได้ จึงคิดค้นนวัตกรรมขึ้นมาเพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า และเป็นนวัตกรรมที่จะช่วยแก้ไขปัญหาให้นักเรียนที่ไม่สามารถอ่านและสะกดภาษาอังกฤษได้ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ตามหลักสูตร ใช้สื่อเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนเกิดการพัฒนาได้อย่างดีมีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ มีการบริหารจัดการ โดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ด้วยวิธีการสอนโฟนิก โดยใช้รูปแบบ KAM Model K Knowledge เป็นกระบวนการนำความรู้เรื่องทักษะการอ่านสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยวิธีการสอนโฟนิกมาพัฒนานักเรียนให้นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงและสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษและได้เรียนรู้ได้ตามหลักสูตรนำความรู้ด้านใช้สื่อเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนเกิดการพัฒนาได้อย่างมีประสิทธิภาพจัดทำสื่อนวัตกรรมชุดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยวิธีการสอนโฟนิกโดยใช้รูปแบบ KAM Model ประเมินผลการอ่านออกเสียงสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้กับนักเรียนก่อนใช้นวัตกรรม A Again and Again จัดเตรียมสื่อการเรียนรู้ใบความรู้ใบงานเกี่ยวกับการพัฒนาทักษะการอ่านสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยวิธีการสอนโฟนิกให้นักเรียนกลับไปทำที่บ้านตามระยะเวลาที่กำหนดเพื่อนำไปประกอบการประเมินผลต่อไปสอนการอ่านออกเสียงสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยวิธีการสอนโฟนิกผ่าน Facebook โดยมีการทบทวนความรู้ซ้ำๆเพื่อเสริมความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาให้แก่นักเรียนนักเรียนอัดคลิปการอ่านสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยวิธีการสอนโฟนิกส่งมาให้ครูเพื่อตรวจดูว่านักเรียนอ่านออกเสียงสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษถูกต้องหรือไม่การประเมินผลการออกเสียงสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยวิธีการสอนโฟนิกหลังจากใช้นวัตกรรมว่ามีการพัฒนาทักษะด้านการอ่านออกเสียงสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษว่าเป็นอย่างไรเพื่อนำผลการประเมินไปปรับปรุงแก้ไขนวัตกรรมต่อไป M Mindset สร้างทัศนคติที่ดีต่อการเรียนภาษาอังกฤษเพื่อให้นักเรียนเห็นความสำคัญของการเรียนภาษาอังกฤษในการเรียนการทำงานในอนาคตและการสื่อสารประเมินผลการปฏิบัติโดยสำรวจความพึงพอใจของนักเรียนต่อการใช้นวัตกรรมจากการใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยวิธีการสอนโฟนิกโดยใช้รูปแบบ KAM Model กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนตชด.บ้านบ้องตีล่างจำนวน ยี่สิบห้า คนมีผลการจัดการเรียนการสอนดังนี้ผลการประเมินทักษะการอ่านออกเสียงสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษหลังใช้นวัตกรรมอยู่ในระดับร้อยละหนึ่งร้อยซึ่งสูงกว่าระดับการประเมินก่อนใช้นวัตกรรมร้อยละยี่สิบและผลการประเมินความพึงพอใจของนักเรียนต่อการใช้นวัตกรรมอยู่ในระดับร้อยละแปดสิบสี่ทั้งนี้จากการดำเนินการจัดการเรียนการสอนด้วยชุดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยวิธีการสอนโฟนิกโดยใช้รูปแบบ KAM Model มีปัจจัยแห่งความสำเร็จคือ ผู้ปกครองให้ความร่วมมือในการจัดการเรียนการสอนเป็นอย่างดี ผู้บริหารให้การสนับสนุน ชี้แนะแนวทาง และให้คำปรึกษาในการจัดทำสื่อนวัตกรรม ผู้เรียนมีความพร้อม และสนใจในการเรียนการสอน อีกทั้งบุคลากรในโรงเรียน ให้คำแนะนำช่วยเหลือในการใช้เทคโนโลยี และการผลิตสื่อนวัตกรรม ชุดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ด้วยวิธีการสอนโฟนิกส์ โดยใช้รูปแบบ KAM Model จึงเป็นนวัตกรรมที่ดีและเหมาะสม ต่อการใช้ในการจัดการเรียนการสอนรูปแบบ On Hand และยังสามารถนำนวัตกรรมและเทคนิคการสอนดังกล่าว ไปปรับใช้ได้ในทุกรายวิชา
วัตถุประสงค์ของการสร้างนวัตกรรมตัวนี้นะคะ ก็คือสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานักเรียนนะคะ ให้อ่านออกเสียงสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้ถูกต้องค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยนักเรียนนะคะไม่สามารถอ่านออกเสียงสะกดคำภาษาอังกฤษได้นะคะ นักเรียนจะจำคำศัพท์เนี่ยเป็นคำๆแล้วก็เขียนภาษาไทยไว้กำกับนะคะ แต่เมื่อใช้นวัตกรรมตัวนี้แล้วเนี่ยพบว่านักเรียนนะคะ มีพัฒนาการที่ดีขึ้น คือสามารถอ่านออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้ถูกต้อง แล้วก็ชัดเจน แล้วก็ยังคล่องแคล่วอีกด้วยค่ะ รวมไปถึงนักเรียนนะคะ ยังมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนภาษาอังกฤษอีกด้วยค่ะ
หนูเป็นคนที่สะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ คุณครูชยพรนำวิธีใช้โฟนิกส์มาสอนทำให้หนูสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษเก่งขึ้น คุณครูมีสื่อ สื่อการสอน สื่อใบงาน สื่อเทคโนโลยี ตอนที่หนูเรียนอยู่บ้าน คุณครูให้อัดคลิปสะกดคำศัพท์ส่งคุณครู ทำให้หนูกล้าอ่านกล้าอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษ กล้าสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษ และผลการเรียนดีขึ้นอีกด้วยค่ะ
ในส่วนของผู้ปกครองอะค่ะ มีส่วนช่วยในการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ โดยใช้นวัตกรรมโฟนิกส์ตรงนี้ยังไงคะ อย่างเช่นว่าการทำรายงานอย่างเงี้ยค่ะ แม่มีส่วนช่วยตรงนี้ยังไง
แม่จะให้เขาดูรายงานแบบฝึกหัดที่คุณครูให้มาค่ะ
อ๋อ แล้วทีนี้ถ้าเกิดแม่ไม่เข้าใจแบบว่าใบงานแบบฝึกหัดใบความรู้ตรงนั้นแม่จะทำยังไงคะ
แม่ก็จะให้โทรหาคุณครู ว่าใบฝึกอ่านนี้ถูกหรือเปล่า
อืม
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้นอกจากนี้ค่ะคุณครูยังให้อัดคลิปใช่ไหมคะ อัดคลิปการอ่านออกเสียงส่งคุณครูอย่างเงี้ย แม่มีส่วนช่วยตรงนี้ยังไงคะ
แม่ก็จะอัดคลิปส่งให้คุณครูดูค่ะ
อืมก็จะช่วยลูกใช่ไหมคะส่งอืมค่ะ
จ้ะ